เห็นไหมคะ ติดออกมาตามมือเลย ไหม โอ้มีค่ะเนี่ยเยอะเลยนะคะฉีดพ่นหนักๆเลยค่ะ เขาจะมาเกาะมาดูดน้ำเลี้ยงนะคะทำ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะวันนี้แม่จิ๋มมีเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับนะคะแล้วมีปัญหานี้ไหมเพี้ยไฟไรแดงมดต่างๆนะคะหนอนมารบกวนต้นไม้ของเราค่ะวันนี้เรามากำจัดง่ายๆด้วยนี่เลยนะคะเพียงสบู่หนึ่งก้อนค่ะงามทั้งสวนกำจัดได้ทั้งสวนเลยนะคะสามารถทำได้ทุกท่านค่ะเป็นสูตรง่ายๆนะคะพร้อมกับเคล็ดลับทำให้ติดดอกออกผลค่ะพืชผักสวนครัวนะคะมะนาวมะเขือพริกนะคะดกเต็มต้นเลยจ้าด้วยสบู่หนึ่งก้อนนี่แหละค่ะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะไปติดตามรับชมค่ะและก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำวิธีกำจัดพวกเพลี้ยไฟไรแดงมดหนอนแมลงต่างๆพร้อมกันเลยจ้า มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมต้องใช้มีอะไรบ้างนะคะวันนี้ใช้กำจัดพวกเพลี้ยไฟไรแดงต่างๆนะคะมดหนอนแมลงด้วยสูตรง่ายนั่นคือใช้เพียงสบู่ก้อนเดียวนะคะคุณผู้ชมจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะถ้าจะให้ดีนะคะเป็นสมุนไพรก็ดีค่ะที่มีกลิ่นฉุนรุนแรงนะคะจะช่วยกำจัดแล้วก็ไล่ไปได้อย่างเห็นผลและรวดเร็วค่ะในนี้เขาจะมีสารซิลิกาซึ่งสามารถช่วยกำจัดพวกศัตรูพืชต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อไปค่ะฮอร์โมนไข่นะคะช่วยเร่งดอกเร่งผลนะคะฮอร์โมนไข่นี่เดี๋ยวแม่จิ๋มจะวางไว้ใต้ลิงก์นะคะว่าทำอย่างไรนะคะ ช่วยทำให้พืชแข็งแรงดอกขั้วเหนียวเพิ่มผลผลิตค่ะ ต่อไปค่ะปูนแดงกินหมากนะคะเขาจะมีส่วนผสมของขมิ้นนะคะแล้วก็เปลือกหอยบดนะคะทำให้ต้นไม้ของเราแตกยอดแตกใบดีค่ะเร่งดอกเร่งผลนะคะกำจัดศัตรูพืชได้บางชนิดโดยเฉพาะต้นเล็กๆนะคะเชื้อโรคเชื้อราต่างๆหายเกลี้ยงเลยค่ะ ต่อไปค่ะน้ำซาวข้าวนะคะได้จากการล้างข้าวนั่นเองนะคะพอเราล้างนะคะเราก็จะได้วิตามิน บี ธาตุเหล็กนะคะช่วยบำรุงต้นไม้ให้แข็งแรงเจริญเติบโตงอกงามดีนั่นเองค่ะไม่ค่อยเกิดพืชใบเหลืองนะคะต้นแข็งแรงรากแข็งแรงต้นไม้ของเราก็ติดดอกออกผลค่ะแล้วก็จะมีกระบอกฉีดนะคะเอามาลงมือทำกันเลยวิธีแรกค่ะกำจัดพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟไรแดงไล่มดไล่หนอนต่างๆโดยวิธีนี้เลยค่ะ มาเริ่มวิธีแรกกันเลยนะคะ คุณผู้ชมก็นำสบู่ลงไปเลยจ้า เติมน้ำลงไปเลยค่ะ เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ทำให้เกิดเป็นฟองค่ะ จะออกลื่นๆนะคะ นี่แหละช่วยกำจัดไล่เพลี้ยแป้ง เพลี้ยไฟไรแดงนะคะ มด ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ตามต้นไม้นะคะ ตามกระถาง หรือว่าในดินค่ะ คุณผู้ชม เทลดลงไปเลยตรงไหนเจอรังเขานะคะ เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีเลยนะคะ อ่า วิธีแรกง่ายมากเลยนะคะ ได้แล้วคุณผู้ชมก็นำใส่ฟอกกี้ฉีดเลยค่ะ ดูอัตราการใช้แล้วก็วิธีการใช้กันนะคะ เทน้ำสบู่ที่เราละลายไว้แล้วค่ะ ลงไปเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ อีกหนึ่งส่วนนะคะ นำไปฉีดพ่นทางใบแล้วค่ะ หรือว่าจะลดลงดินได้เลยนะคะ ที่เหลือนะคะ คุณผู้ชมสามารถเติมน้ำนะคะ แล้วก็ใช้ครั้งต่อไปหรือว่าใช้เพิ่มได้เลยนะคะ มะนาวมะกรูดนะคะ ใบหยิกใบงอนะคะ เกิดจากพวกมดนะคะ เพลี้ยไฟไรแดงต่างๆนะคะ คุณผู้ชม ฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะ ฉีดทั้งบนใบแล้วก็ใต้ใบให้ชุ่มเลยค่ะ สัปดาห์หนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเป็นมากเป็นเยอะนะคะ ระบาดมากนะคะ คุณผู้ชมก็ใช้ เอ่อ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งได้เลยนะคะ มะเขือค่ะ คุณผู้ชมเห็นมดตัวเล็กๆไหมคะ นี่แหละค่ะ เป็นสาเหตุนะคะ ทำให้เกิดเพลี้ยแป้งนะคะ เพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟนะคะ อยู่ใต้ใบหลังใบนะคะ คุณผู้ชมเช็คดูนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นเลยจ้า ตามยอดต่างๆนะคะ ใบหยิกใบงอนี่ค่ะ ใบม้วนอย่างเงี้ยค่ะ มาแล้วนะคะ ฉีดพ่นเลย กอค่ะ ปกตินะคะ มะละกอนี่โรคก็คือเพลี้ยแป้งค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยเริ่มมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมฉีดพ่นเลยนะคะ ส่วนมากเขาจะแอบซ่อนอยู่ใต้ใบนะคะ หลังใบเนาะ เพราะฉะนั้นฉีดพ่นชุ่มๆเลยค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ติดออกมาตามมือเลย ใต้ใบแล้วก็บนใบนะคะ ใบนี้มีไหม โอ้ มีค่ะเนี่ย เยอะเลยนะคะ ฉีดพ่นหนักๆเลยค่ะ เขาจะมาเกาะมาดูดน้ำเลี้ยงนะคะ ทำให้แบบว่าเขาไม่เจริญเติบโต ใบหยิกใบงอนะคะ แล้วก็จะไม่มีดอกมีผลนะคะ มาดูสูตรสองกันค่ะ ทั้งกำจัดและป้องกันเชื้อโรคเชื้อราโรคแคนเกอร์นะคะ พร้อมกับบำรุงไม้ดอกไม้ผลให้ติดดอกออกผลนะคะ แก้พริกเน่าต่างๆนะคะ ทำให้เพิ่มผลผลิตดอกไม้ร่วงขั้วเหนียวค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีน้ำสับข้าวหนึ่งลิตรค่ะ น้ำสบู่นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ สองแก้วนะคะ ปูนแดงกินหมากค่ะ ฮอร์โมนไข่นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งลิตรค่ะ มาดูวิธีการทำแบบง่ายๆกันเลยจ้า เตรียมน้ำซาวข้าวนะคะ วิตามิน บี ค่ะทำให้พืชโตเร็วนะคะ แล้วก็เติมน้ำสบู่สองแก้วลงไปเลยนะคะ ประมาณสี่ร้อยมลนะคะ ฮอร์โมนไข่ค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ คนคนคนเลยจ้า อ่า ต่อไปค่ะ เรามาทำน้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนแดงค่ะ เตรียมน้ำเลยนะคะ หนึ่งลิตรค่ะ แล้วก็ใช้ปูนแดงกินหมากนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ กะกะเอาก็ได้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ละลายเลยค่ะ ละลายด้วยมือนี่แหละนะคะ ทำง่ายๆเนาะ วันนี้เราไม่ต้องแช่ ไม่ต้องทิ้งไว้ให้หนึ่งวันหนึ่งคืนนะคะ ใช้ได้เลย เป็นสูตรเร่งด่วนนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะแข็งแรงนะคะ โรคใบหยิกใบงอแคงเกอร์ต่างๆนะคะ มดหนอนแมลงค่ะ ป้องกันได้เนาะ อ่ะ ได้แล้วเทลงไปเลยค่ะ แล้วก็นำไปผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ใบบัวรดน้ำ หรือว่าฉีดพ่นทางใบลดลงดินได้หมดเลยค่ะ ไปดูวิธีการใช้กันเลยนะคะ มาดูวิธีการใช้กันนะคะ คุณผู้ชมไปดูในกระถางบอนสีหรือว่าต้นไม้ต่างๆได้นะคะ ถ้ามีขุยนะคะ เล็กๆนั่นคือมดนะคะ จะทำให้มีเพี้ยไฟนะคะ เพี้ยไฟก็จะมาเกาะดูดน้ำเลี้ยงนะคะ ทำให้ต้นไม้ของเราไม่โตนะคะ แล้วก็ใบเหลืองค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดด้วยวิธีนี้นะคะ ฉีดพ่นเลยนะคะ ตามกกค่ะ ตามต้นเลยนะคะ หรือว่าตามใบ สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ กวักโพทองค่ะ ใบเขียวงามมากเลยนะคะ ต้นแข็งแรงดีมากๆค่ะ คุณผู้ชมใช้สูตรนี้นะคะ ลดได้เลยนะคะ ทั้งทางใบ หรือว่าฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะ พริกนะคะ ตอนนี้โอ้ดูยอดนะคะ ใบหยิกใบงอเห็นมดไหมคะ นี่นะคะ เพี้ยนะคะ มาเกาะดูดน้ำเลี้ยงทำให้ใบหยิกใบงอใบม้วนนะคะ ทำให้ดอกร่วง อันนี้ติดดอกออกผลแล้วนะคะ ทำให้ผลดกแล้วก็ป้องกันยับยั้งเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ ใบเหลืองเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ โรคแคงเกอร์ ลดเลยจ้า ต้องใช้บ่อยๆนะคะ ติดต่อกันหลายๆครั้งนะคะ ถ้าเป็นแล้วนะคะ แล้วก็จะช่วยยับยั้งอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยได้มาดูเนาะ มันก็จะยับยั้งได้เยอะเลยนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ คุณผู้ชมควรที่จะใช้ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ไม่ติดดอกไม่ออกผลนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้หมดค่ะ ลดเลย ดูสีผสมนะคะเนี่ยมีแมลงนะคะมาบ่อยมากเลยนะคะ ก็จะทำให้แบบใบม้วนใบหยิกใบงอนะคะ ใช้สูตรนี้ได้เลยจ้าเป็นสูตรง่ายๆ สามารถทำได้ทุกท่านปลอดภัยทั้งตัวเราและสิ่งแวดล้อมค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ หากมีปัญหานะคะ คุณผู้ชมใช้เลยค่ะ เพียงสบู่ก้อนเดียวนะคะ สามารถกำจัดไล่มดหนอนแมลงต่างๆ เพลี้ยไฟไรแดงนะคะ ไม่ให้มารบกวนต้นไม้ของเราค่ะ ปลอดสารอีกต่างหากนะคะ ปลอดภัยทั้งตัวเราแล้วก็คนรอบข้างสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel กดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่มารับชมจนจบคลิปเลยนะคะแม่จิ๋มขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขทุกวันมีสุขภาพแข็งแรง เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ